นะครับ เขา เดินให้ ไปสู่ชนบทตามหมู่บ้านตามบ้านเรือนนะครับ ก็ต่อเป็นท่อในลักษณะประปาแบบบ้านเรานี้นะครับ ก็มีมิเตอร์นะครับ และก็มีปั๊ม pressure ตัวหนึ่งนะครับ ในการดันเข้าสู่รถยนต์นะครับ ก็ถือได้ว่า อนาคตของเรื่อง เอ็น จี วี นั้นนะครับ ในภาคประชาชนเราเองก็สามารถที่จะผลิตได้นะครับ ก็ ใจกว้างนิดนึงนะครับสำหรับ ภาครัฐและปตทนะครับ ที่ ยัง ยัง ที่มีฝรั่งหัวดำหรือนอมินีนะครับ ที่มากำหนดกลไกนะครับ ที่เสียดายนะครับที่ภาครัฐหรือ หรือพระราชดำรัสของในหลวงเรานะครับ ที่จะ ประกาศในเรื่องของพลังงาน หรือก๊าซ เอ็น จี วี นั้นเป็นก๊าซธรรมชาติที่เริ่มต้นตั้งแต่มามาตั้งแต่ปี สองห้าสองสอง นะครับ ซึ่งเสียดายที่ ราชการก็ดี นักการเมืองก็ดี ส่วนหนึ่งก็ตอบสนองวาระแห่งชาติอย่างจริงใจนะครับ ส่วนหนึ่งก็ ไม่ได้